สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับผม มหาแหม่งครับวันนี้อยู่กับแปลงนาข้าวกข41ของพี่หมัดนะครับผมที่อยู่อำเภอลาดบัวหลวงนะครับผมก็เป็นพี่ที่ รู้จักกันนะครับผมทำนาข้าวด้วยนะครับผมก็มี ความสามารถหลากหลายนะครับผมพี่แกก็ วันนี้พอดี แกไม่อยู่นะ ไม่ได้เจอกันคุยกันนะครับผมก็ นะครับผมถือโอกาสลงมาเยี่ยมชมแปลงแล้วก็ วันนี้มาพูดคุยกันนะครับผมว่า แปลงข้าวแต่ละสายพันธุ์นะครับผมเนาะมีความ แตกต่างหรือเหมือนกันยังไงบ้างนะครับผมก็ อันนี้ผมเท่าที่ผมเดินรอบๆดูนะครับผมก็ข้าว หว่านปุ๋ยไปแล้วได้3วันนะครับผมหนแรก ความเขียว ผ่านครับ อะไรอีกอะ การแตกกอนี่ยังดูไม่ได้นะครับเพราะว่า ฉีดไปแล้วตรงนี้ปุ๊บนะครับผมเมื่อกี้คุยกับพี่แกแล้วว่าแกจะฉีดยาเพื่อที่จะไล่ไอ้พวกหนอนแมลงนะครับผมลงไปข้างล่างก่อน แล้วค่อยเอาน้ำทิ้ง ปล่อยน้ำทิ้งนะครับผมเพื่อที่จะให้ข้าวแตกกอดังนั้นถ้าเกิด ทำอย่างที่ว่านะครับผมก็ต้องใช้เวลาวันนี้ถ้าหว่านปุ๋ยไปแล้ว3วันก็ 4-5 วันนะครับผมถึงจะเอาน้ำออกนะครับผมให้พวก ฉีดสารอะไรลงไปก่อนนะครับผมแล้วก็ปล่อยน้ำแห้งนะครับผมก็เป็น10วัน15วันนะครับผมถึงจะมาดูอาการกันอีกทีว่าเราควรปล่อยนานแค่ไหนนะครับผมซึ่งถ้าปล่อยระดับนั้นข้าวกข41เนี่ยรับรองครับผมแตกกอก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเบื้องต้นนะครับผมข้าวโดยทั่วไปแข็งแรงดีครับผมโตดีนะครับผมแต่ว่า ตรงนี้นะครับผมเท่าที่ผมดูเนาะ หว่านข้าวไป ค่าเฉลี่ยก็คือไร่ละ1ลูกนะครับผมเนาะพื้นที่ตรงนี้มันยาวไปถึงโน่น8ไร่ ก็หว่านไป8ลูกนะครับผม9ไร่นะครับผมไม่เต็ม9ดีแต่ว่าหว่านไปไร่ละลูกก็แหละครับผมค่าเฉลี่ย นะครับผมแต่ทีนี้ เท่าที่เห็นนะครับเห็นไหมครับว่า น้ำมันแดงครับ น้ำมันเป็นน้ำแดงนะครับขนาดฝนตกมาช่วยนะ ทีนี้บางที่นะครับผมมันเป็นแอ่งนะครับผมการงอกมันไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ นะครับผมการงอกไม่ค่อยจะหนาเท่าไหร่ ก็เลยดูเป็น ข้าวบางๆนะครับ นะดูข้าวบางนะครับเห็นไหม แต่ทีนี้ บางส่วนนะครับผมบางจุดนะครับผมมันก็ดีนะครับสำหรับพันธุ์41นะครับผม มันห่างแต่ว่ามันก็จะแตกกอดีนะครับผมเนาะก็ มาดูกันครับผมว่าแปลงนี้ ลองเทียบกันดูนะครับว่ากับแปลงข้าวพันธุ์อื่นๆนะครับผมดียังไงฮะ 41นะครับผมนี่ตรงนี้เป็นแอ่งน้ำ สังเกตจะมีบัวนะครับผมเป็นบัวสีบัว ไอ้บัวดอกม่วงนะครับผมเนาะเป็นบัวธรรมชาติงอกเพราะว่ามันเป็นแอ่งนะครับผมตรงนี้มันพื้นเดิมมันเป็นบัว แล้วก็จะมีหญ้าไข่เขียดนะครับผม หญ้าขาเขียดนะครับ ขาเขียดตรงนู้นนะครับเห็นไหมครับ ผมจะเรียกขาเขียดนะครับผม นั่นนะครับผม นี่แหละ จะมีดอกคล้ายๆผักตบชวานะครับผมเป็นขาเขียด นะฮะก็พันธุ์นี้ 41 นะครับผมเป็นพันธุ์ที่แต่ก็ดีให้ผลผลิตดีพอสมควรนะครับผมแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ ล้มง่ายครับนะฮะ เป็นพันธุ์ข้าวที่ค่อนข้างที่จะล้มง่ายนะฮะดังนั้น ใครที่ทำ41อยู่นะครับผมพยายามทำให้ต้นแข็งแรงนะครับ พยายามทำให้ลำต้นมันแข็งแรงเข้าไว้นะครับการ ปล่อยให้น้ำแห้ง แล้วให้ข้าวไม่ต้องงามเกินไปนะครับผมจะทำให้ข้าว41นั้น สู้กับลมได้ค่อนข้างดีนะครับผมก็ถ้าหว่านเดือนนี้นะครับผมพฤษภานะครับ41นี่ใช้เวลา110วันเนาะถึงจะสามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับ ถ้าหว่านพฤษภานะครับผมก็ไล่ไปอีกนะครับผม ประมาณ สิงหาเนาะ นะครับผมเนาะสิงหา ปลายๆนะครับผมเราถึงจะเก็บเกี่ยวได้หรือต้นกันยานะครับผมเราเก็บเกี่ยวได้ซึ่งตอนนั้นนะครับผมมีโอกาสที่จะเริ่มมี ฝนเข้าแล้วนะครับผมเพราะว่าปีนี้ดูจากพยากรณ์อะไรต่างๆเนาะฝนน่าจะเข้าช่วง สิงหากันยานะครับผมค่อนข้างที่จะมาไว นะครับถ้าเกิดช่วงนั้น ไอเรื่องของฝนไม่เท่าไหร่ครับ แต่กลัวลมนะครับถ้ามีลม มันจะทำให้ข้าวพันธุ์41เนี่ย ล้มง่ายมากนะครับ เนื่องจากว่าลำต้นเขาไม่แข็งแรง นะฮะลำต้นเขาจะไม่แข็งแรงเลยแล้วก็ บวกจวบกับ พันธุ์41เนี่ยเขาเป็น พันธุ์ข้าวที่รวงค่อนข้างใหญ่นะครับผมพอสมควรเลย นะครับทำให้ล้มง่ายมากนะครับผมดังนั้น ใครที่ถามว่ามีเรื่องกันไม่ให้ข้าวล้มมีไหมคือหลังๆมาเนี่ย มันจะมี สารหลายกลุ่มนะครับผมที่ทำให้การข้าวล้มนะครับผมก็ เขาฉีดเพื่อ1เสริมสร้างลำต้นให้ลำต้นแข็งแรงนะครับผมและ2ก็คือย่อส่วนไม่ให้ลำต้นสูงจนเกินไปนะครับ พวก ที่เป็นกลุ่มที่มันเป็นสารยับยั้งการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมันก็มีนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ผมลงรายละเอียด ถ้าใครอยากทราบอยากรู้ก็เดี๋ยวคุยกัน ในแชทในคอมเมนต์กันแล้วกันนะครับผมเพราะว่า หลายๆมันมีหลายๆปัจจัยมากนะครับผมมันไม่เฉพาะว่า มียาแล้วไปฉีดแล้วมันก็จะช่วยได้เลยไม่ใช่นะครับ มันมีหลายปัจจัยนะครับผมดังนั้นเดี๋ยวผมขอคุยรายละเอียดต่างหากแล้วกันนะครับผมก็มีในเรื่องของการใช้สารด้วยมีในเรื่องของการ เติมฮอร์โมนต่างๆทำให้รากทำให้ลำต้นแข็งแรงนะครับผมโดยเฉพาะกลุ่มของกรดอะมิโนนะครับผมพวกนี้ช่วยเสริมสร้างเส้นใยนะครับผมแล้วก็พวกแคลเซียมอะไรต่างๆเพื่อที่จะทำให้ลำต้นของข้าวนั้นแข็งแรงและก็ ไม่ล้มง่ายนะครับผมเนาะก็จะเป็นตัวช่วยนะครับเป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้ข้าวนั้นไม่ค่อยล้มนะครับผมเนาะก็ทำให้ดินแห้งนะครับผมทำให้ดินแห้ง ข้าวไม่ต้องงามจนเกินไปนะครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ข้าวนั้นล้มยากขึ้นนะครับผมเนาะแน่นอนครับผมว่าใครทำ41หนนี้นะครับผมมั่นใจในเรื่องของผลผลิตนะ ผมคาดว่านะครับผมเนาะมันน่าจะดีกว่าทุกๆสายพันธุ์นะครับผมเนาะหรืออาจจะดีกว่าหลายๆสายพันธุ์นะครับผมไม่พูดว่าทุกสายพันธุ์ดีกว่าหลายสายพันธุ์นะครับผมเนื่องจากหนึ่งการเจริญเติบโตของเขาดีมากนะครับผมแล้วการตอบสนองต่อการให้ปุ๋ยให้น้ำและการฉีดพ่นสารอะไรต่างๆนะครับผมค่อนข้างที่จะดีนะครับผมด้วยลักษณะประจำตัวของเขาอยู่แล้วแล้วก็การให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับผมกข41เนี่ยถ้าทำดีๆนะครับผมไม่หลุดเกวียนนะฮะไม่หลุดเกวียนนะครับผมแล้วการให้ปุ๋ยให้กี่รอบกี่ครั้งการให้ปุ๋ยนี่ขึ้นอยู่กับสภาพดินสภาพน้ำและสภาพของลำต้นนะครับผมบางคนใส่หนเดียวพอบางคนใส่2หนพอบางคนต้องแตะถึง3หนหรือบางคนต้องมีธาตุอาหารเสริมอะไรต่างๆเข้ามาช่วยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าลำต้นเขียวอย่างนี้2หนก็พอครับถ้าลำต้นดีตั้งแต่เริ่มต้นอย่างนี้ใส่2หนก็พอเพียงพอแต่เราต้องมาเติมในกลุ่มของกรดอะมิโนมาเติมในกลุ่มของธาตุอาหารเสริมอาหารรองเพื่อที่จะเสริมสร้างน้ำหนักนะครับผมบางคนก็ช่วงที่ สร้างน้ำนมสร้างแป้งนะครับผมก็มาเติมในตัวที่จะเป็นกระตุ้นให้เกิดการสร้างแป้งนะครับผมเนาะอะไรกลุ่มเหล่านั้นนะครับผมช่วงออกดอกก็จะเติมพวกแมกนีเซียมซึ่งจะทำให้การจับดอกจับผลอะไรดีกว่านะครับผมแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าข้าวลำต้นดีมาแต่ที่แรกนี้มันก็จะดูแลง่ายครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าออกดอกแล้วดอกบานในช่วงฝนตกไอ้นี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้เกิดการร่วงเกิดการผสมไม่ติดของข้าวนะครับผมซึ่งผมก็เคยพูดไปเนาะนะครับดังนั้นวันนี้ผมมาพูดถึงกข41นะครับผมในฤดูนี้ผมว่าผลผลิตเขาค่อนข้างชัวร์นะชัวร์จริงๆครับผมว่าทำได้นะครับผมวันนี้ก็เลยมาดูข้าวนะครับผมก็คุยกับพี่หมัดเองนะครับผมซึ่งเป็นเจ้าของแปลงนะครับผมว่าถ้า เราจะดูแลกันยังไงให้ได้ผลผลิตเต็มเนาะนะครับวันนี้นะครับผมก่อนที่จะลากันไปนะครับผมให้ดูว่า แปลงนี้มันมีปัญหาในเรื่องของเห็นไหมครับว่าเป็นขี้ตะไคร่ลอยน้ำนะครับผมเนื่องจากเกิดจากสภาพอากาศนะครับผมอากาศช่วงร้อนช่วงหนาวแล้วเกิดการหมักหมมอะไรต่างๆนะครับผมในดินนะครับผมยังดีที่ข้าวงอกได้เยอะขนาดนี้นะปกติถ้าเจออย่างนี้นะผมข้าวก็ยังงอกน้อยมากนะเพราะว่าอันนี้คือมันเกิดจากการหมักไม่สำเร็จของซังข้าวนะครับผมด้วยอากาศที่ร้อนด้วยนะครับผมดังนั้นแปลงนี้นะครับผมถามว่าห่างเกินไปไหมก็ไม่ถือว่าเกินไปนะครับแต่ว่าถ้าให้ความเหมาะสมผมก็ว่าให้หนากว่านี้สักนิดนึงนะครับผมมันก็จะให้ได้ดีกว่านี้เนาะนะครับผมดังนั้นก็วันนี้ผมก็เลยนำมาพูดมาคุยถึงนะครับผมว่าใครที่ทำนานะครับผมเนาะกข41ก็ยังเป็นทางเลือกที่ผมยังชอบอยู่นะครับผมในฤดูนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งว่า ตอนที่โตตอนที่ผลผลิตนะครับผมเราจะต้องเติมอะไรกันบ้างนะครับผมเนาะส่วนตอนนี้นะครับผมเราจะมุ่งเน้นไปถึงในเรื่องของหนอนแมลงเท่านั้นนะครับผมที่จะมีความสำคัญต่อพื้นนาณเวลานี้นะครับผมก็ วันนี้เองนะครับผมคงจะมีเรื่องราวประเด็นพูดคุยแค่นี้นะครับผมเนาะแล้วก็ยังไม่ได้ฝากยัง ยังไม่ได้ไปอัปเดตนะครับผมว่าไอตอนที่เราใส่ปุ๋ยงามเกินมีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมพยายามจะทำคลิปตรงนั้นเพิ่มเติมนะครับผมแต่ตอนนี้คือตอนนั้นยังไม่ได้ขึ้นน้ำยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพิ่มนะครับผมก็เลยยังทำคลิปตรงนั้นไม่ได้นะครับผมวันนี้ก็มาเยี่ยมแปลงของพี่หมัดก่อนนะครับผมก็ใครที่มีคำถามเหมือนเดิมนะครับผมก็ที่มีคำถามสงสัยนะผมพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับผมเนาะวันนี้ผมก็พยายามนำอะไรต่างๆที่ผมพบเจอนะครับผมในแปลงมาบอกมาเล่าให้ทุกคนเพื่อที่จะนำไป ลองทดลองใช้ดูหรืออะไรต่างๆนะครับผมมีปัญหาอะไรต่างๆมาพูดมาคุยกันนะครับผมอยากให้ทุกคนทำนาข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ผลผลิตอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมคงต้องลากันไปกับบรรยากาศแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมวันหน้ามีเรื่องราวยังไงจะนำมาพูดมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ